สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว สินเชื่อชอบใจนะครับ เป็นของ ในเครือของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ กู้เงินผ่านแอป เซเว่นอีเลฟเว่น ได้เลยนะครับ กู้เงินได้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท ผ่านแอป เซเว่นอีเลฟเว่น เพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ อ่ะเรามารับชมกันได้เลย วิธีกู้เงินสดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท กับสินเชื่อหมุนเวียนชอบใจนะครับ ผ่านแอป เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ โดยจุดเด่นของสินเชื่อดังกล่าวนี้คือ สมัคร ง่ายไม่ต้องยื่นเอกสารรายได้ในการสมัครครับ รู้ผลอนุมัติภายใน ห้า นาทีเลยครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีตลอดอายุนะครับ การใช้วงเงิน ไม่เสียดอกเบี้ย หากยังไม่ได้ใช้วงเงิน แบ่งชำระสูงสุด ได้ ถึง สามสิบหก เดือนนะครับสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการให้บริการภายใต้ แซนด์บ็อกซ์ของธนาคาร โดยเงื่อนไขการอนุมัติสินเชื่อนั้น และดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมนั้นเป็นไปตามที่ธนาคารไทยพาณิชย์กำหนดนะครับ สามารถเบิกถอนเงินสดออกมาใช้ได้ และฟรีค่าอากรสแตมป์นะครับ นอกจากนี้ยังกำหนดดอกเบี้ยเงินกู้สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี วงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ผู้ที่ได้รับอนุมัติ สินเชื่อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดอกเบี้ยเงินกู้เป็นศูนย์ตลอดเลยนะครับ นอกจากนั้นก็ก็คิดตาม เงื่อนไขของธนาคารนะครับ เนี่ยเรามาดูกันเลย เงื่อนไข เงื่อนไขการบริการ ผู้สมัครต้องมีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปีนะครับ วงเงินอนุมัติสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทต่อคน โดยไม่ส่งเอกสารรายได้ สาม ยอดขั้นต่ำในการซื้อสินค้าตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไป มีหมายเลขโทรศัพท์ที่บ้านหรือที่ทำงานติดต่อได้นะครับ ต่อมาก็เป็นวิธีสมัคร สินเชื่อหมุนเวียนชอบใจนะครับ มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เซเว่นอีเลฟเว่น ใน Play Store แล้วเลือกสินเชื่อที่หน้าแรกนะครับ กดปุ่มสนใจสมัครขอสินเชื่อนะครับ สาม สแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตน สี่ เลือกประเภทสินเชื่อธนาคารไทยพาณิชย์ ห้า ส่งคำขอ สินเชื่อ หก คุณจะได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการอนุมัติสินเชื่อจาก ธนาคารไทยพาณิชย์ เจ็ด คุณจะได้รับ Notification แจ้งเตือนเมื่อวงเงินอนุมัติผ่านจากแอป เซเว่น อีเลฟเว่น เมื่อเริ่มใช้วงเงินshopjai ผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น ผ่านแอป เอส ซี บี ได้เลยนะครับ สอบถามรายละเอียดก็นี่นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 นะครับ หรือเว็บไซต์ เอส ซี บี ซี โอ ดอท จี เอช นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม